สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Jurassic World Primal Ops ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Action Adventure นะครับ เป็นลิขสิทธิ์แท้จากทาง Universal เลยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้โหลดบนสโตร์ฟิลิปปินส์แล้วก็ฟินแลนด์นะ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม ตัวเกมก็ถือว่าน่าเล่นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบไดโนเสาร์นะครับบรรยากาศในส่วนของในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งก็เขาจะให้เราเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ แล้วก็จะมีการแบบว่าสะสมตัวไดโนเสาร์นะครับ เพื่อที่จะเอาลงทีมไปต่อสู้กับเรานั่นเองนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับไดโนเสาร์มีหลายพันนะครับนี่แล้วแต่ว่าเราจะชอบตัวไหนยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องไปสะสมในส่วนของไดโนเสาร์มาด้วยนะครับนี่ อันนี้ที่เป็นเงาเงาอยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่ได้ไดโนเสาร์มานะครับ ก็ต้องทำการแบบว่าปลดล็อกสะสมไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าในส่วนของตัวเกมเนี้ยมันจะมีให้เราทำการแบบว่าสุ่มหาไดโนเสาร์ได้หรือเปล่า เพราะว่าณตอนนี้ผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับ เล่นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เอาบรรยากาศตัว gameplay คร่าวๆมาให้ดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้กันหน่อยละกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงก็นะตอนนี้ผมจะมาที่ด่านนี้เนาะนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนี่ครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยมันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งก็อันเนี้ยจะเป็นตัวละครที่สามารถสลับสับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าณตอนนี้จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตอนแรกๆที่เล่นมานะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์อีก3ตัวเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะแบบทำการสลับสับเปลี่ยนไดโนเสาร์ลงได้นะโดยการกดคลิกเข้ามาที่ตัวไดโนเสาร์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะแบบทำการสลับไดโนเสาร์ได้เลยครับ ว่าจะเอาตัวไหนลงตัวไหนเข้าอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็จะมีบอกแบบนี้นะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาในส่วนของการต่อสู้เนี่ยเราจะต้องใช้ energy ด้วยนะครับเนี่ย energy จะอยู่ข้างบนนะครับ มันจะมีในส่วนของด่านที่จะให้เราไปต่อสู้แบบนี้กับด่านที่ไปต่อสู้แบบมีอีเวนต์อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาด่านนี้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะจัดไปปึ๊บนี่โอเคลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับผมสายไดโนเสาร์นี่ห้ามพลาดทีเดียวโอเค เข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่บรรยากาศด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของมุมมองเนี่ยจะเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับผมอ่ะโอเค กดไปนะครับนี่ฮะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าภาพสวยทีเดียวนะครับผมนี่ไปเลยครับ ทีนี้เราก็แบบว่าไปตามลูกศรเห็นไหมมันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ เวลาเราเจอคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียกไดโนเสาร์ออกมานี่แบบนี้ครับ ให้ไดโนเสาร์ออกมาสู้เห็นไหมฮะ โอเค จัดไปไดโนเสาร์มาช่วยสู้ได้ดีมากนะครับผมสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยตัวไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยจะมีในส่วนของค่า energy ตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขีด energy นะครับที่มันจะค่อยๆสะสมไป เมื่อมันถึงตามนี้นะครับแล้วก็จะสามารถเรียกไดโนเสาร์ออกมาได้นะครับผมประมาณนี้โอเคเรียกออกมา เรียกตัวนี้ออกมาบ้างนี่แน่โอเคไอ้พวกคู่ต่อสู้พวกนี้เนี่ยนะครับมันจะตรงดิ่งวิ่งเข้ามาหาเราเลยนะครับผมคือมันไม่ค่อยสนใจไดโนเสาร์อะนะครับ โอเคเรียบร้อย มาไปตามลูกศรครับโอเคเขาจะมีภารกิจบอกอยู่นะครับว่าให้เราทำอะไรบ้างในแต่ละภารกิจนะครับ จะไปนี่เลยโอเคเอ้ยมีกล่อง drop นี่มันวิ่งเข้ามาหาผมโอเคสวย เปิดโอเคได้มาแล้วครับผมได้ของมานะฮะก็เก็บสะสมไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีให้เราทำการแบบปลดล็อกอะไรก็ว่าไปนะครับมา โอเค เรียกต่อครับมาเลยนี่แน่จัดการมันนี่วิ่งก็ชนไอตัวเนี้ยวิ่งชนดีมากเลยนะ ชนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพังพินาศหมดอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไอตัวนี้มันสนใจไดโนเสาร์อยู่นี่แน่เรียบร้อยโอเคเก็บเหรียญ จัดไปเรียบร้อย สวยงามมาต่อครับอุ้ยเรียกออกมาครับ เรียกลูกน้องเราออกมา นี่แน่นี่แน่ชนชน ระวังถังระเบิดด้วยนะครับเพราะว่าถังระเบิดเนี่ยเวลามันระเบิดแล้วไฟมันจะติดเราด้วยนะครับ เราจะแบบเสียเลือดด้วยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืม นี่แน่ชนไป ชนไปเลยพวกออกมา ออกมา จัดการมันนี่แน่โอเคสวยงาม แจ่มมากมาตรงนี้ครับ ยังไม่ผ่านด่าน โอเคนี่พื้นที่ที่เราจะมาสำเร็จภารกิจครับทำการแฮ็กอะไรสักอย่างตรงนี้นะฮะ โอเคจัดไป นี่แน่ โอเคเอ้ยมีกล่อง drop มาอุ้ยผมจะไหวหรือเปล่า นี่เรียกไดโนเสาร์มาช่วยก่อนนี่แน่โอเค มันเข้าตรงดิ่งมันลุมผมอย่างเดียวเลย <laughs> มาจัดไปเพื่อน นี่ เปิดกล่องฟึบโอเคได้ของมา ไอตัวเนี้ยนะครับมันมีเกราะนี่โอเคเรียบร้อยสวยงาม ฟึบ เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งตัวโอ้โหมันหลบได้นี่ยิงปืนไป เอาล่ะเรียบร้อยนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบบเป็นเหมือนปืนไรเฟิลนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้ครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ โอเคแล้วมันก็จะมีเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยมารับเรานะครับแค่นั้นเองนะ นี่ผ่านด่านแล้วนะครับ Mission Complete โอเคเรียบร้อย นี่ครับได้ของมาเพียบเลยนะครับก็เก็บสะสมไปนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าของบางอย่างเนี่ยเขาจะให้เราเอาไปทำอะไรบ้างนะครับผม โอเค Jurassic World นี่ครับได้ของมาแล้ว แล้วก็ด่านต่อไปก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แสดงว่าเราสามารถที่จะเข้าไปต่อสู้ได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ผมตามนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีในส่วนของ Energy หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวไดโนเสาร์ที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะฮะกดเข้ามาตรงนี้ตรงที่เดิมนะครับเนี่ยเลือกตัวที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เนาะแล้วก็กด Level Up ได้เลยครับเนี่ยแล้วก็ทำการ Level Up ไปนี่เห็นไหมมันก็จะอัพไดโนเสาร์แล้วนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะอัพ rank ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีเศษชิ้นส่วนของตัวไดโนเสาร์ด้วยนะครับยังมีไม่ครบนะตอนนี้นะเฮ้ยตัวนี้ผมมีเยอะแล้วว่ะนะครับเนี่ยใกล้จะครบ70แล้ว แล้วก็เดี๋ยวอัพ rank ได้นะครับ จัดไปฮะมาอัพตัวนี้อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วย โอเค จัดไปหมดแล้วนะครับ อัพไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ไดโนเสาร์ตัวใหม่มาก็อัพไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยก็จะมีในส่วนของเมนูอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครเนาะกดเข้ามาดูนี่ครับ ตัวละครอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีหลายตัวนะครับนะตัวนี้จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ซึ่งก็คิดว่าความสามารถน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นปืนกลนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไรเฟิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปืนพกสั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกจะมีการพกอะไรมาสักอย่างด้วยนะครับ นะอาจจะมีแบบจับไดโนเสาร์ได้หรือเปล่า ถ้ามีได้นี่ น่าจะโอเคนะครับผมน่าจะสนุกนะครับ แล้วก็เนี่ยมีช่องอะไรสักอย่างเลยนะครับ ให้เราอัปเกรดปลดล็อกได้ด้วยนะครับ แต่ว่านะตัวเนี้ยมันยังไม่เปิดนะครับ ผมก็รอให้มันเปิดต่อไป ก็เดี๋ยวผมทำการอัพในส่วนของตัวนี้ก่อนนะฮะเราสามารถอัพเลเวลได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนี่ความสามารถเขาจะได้เก่งขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ต่อมานะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยมี setting ด้านบนตรงนี้เราลองกดเข้ามาดูนะครับนี่ฮะมันก็จะมีให้เราแบบว่ากดทำการแบบเนี่ยอัพในส่วนของ setting ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนเนาะว่าจะรับได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เปิดปิดเสียงอะไรพวกนี้นะครับก็เข้ามาดูได้ ภาษาเนี่ยจะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับยังไม่มีภาษาไทย แล้วก็ store ไทยก็ยังไม่มาเนาะนะครับผมแล้วก็มีซองจดหมายเนาะให้เราได้มาทำการกดรับของต่างๆนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมีของมาแจกอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาด้านล่างนะครับมีอีเวนต์เห็นไหมฮะ อีเวนต์ตรงนี้ก็คือให้เราไปทำการแบบว่าสำรวจอีเวนต์ต่างๆนะครับ เวลาที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยเราก็จะต้องใช้ energy นะครับผมจะไหวหรือเปล่านะลองดูแล้วกันนะครับ เข้าไปสำรวจอีเวนต์สักรอบหนึ่งนะครับผมโอเค เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กด skip ไปเลยนะครับ นี่มาแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นตอนช่วงเย็นนะครับ เข้ามา จัดไปฮะ อีเวนต์อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ มันจะมีให้เราเข้ามาสะสมของนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นไปอุ้ยไอตัวนี้แม่งโยนระเบิดได้ด้วยอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค สวยงามเพื่อน ไปต่อ วิ่งไป โอ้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  my god มาเลยเพื่อน มาช่วยเราหน่อย ไดโนเสาร์ทั้งหลาย ไอ้พวกไดโนเสาร์เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับ เนี่ยผมโดนถังระเบิดเว้ย ไฟติดเห็นไหม โอเค จัดไป อันไหนที่เราสามารถสำรวจได้เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาให้เราสามารถกดสำรวจได้นะ เรียกออกมาเหอะนะครับ ไดโนเสาร์ถ้าเกิดว่ามันเรียกได้นะ ก็กดเรียกออกมานะครับ มันช่วยเราได้ดีมากๆเลยด้วยนะครับ โอเค มาฮะ นี่ จัดไป เรียกออกมาก่อน นี่แน่ นี่แน่ ชนมาเลยครับ ชนมัน ชนมัน นี่ นี่ โอเค สวย มา ต่อ มาแล้ว มาแล้ว ถึงที่หมายแล้ว นี่แน่ จัดไป ตูม เอ สวย วิ่งชนอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย โอเค สวยครับ นี่ เรียบร้อย ไปฮะ มีจุดแดงๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ เตรียมตัวเรียกไดโนเสาร์มาเลย ช่วยได้เยอะ เว้ย ตัวนี้มันวิ่งมาหาผมเว้ย อุ๊ย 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 โอ้โห ปืนกล ปืนกลยิงด้วย โอ้ไอตัวนี้ไม่ธรรมดา มีปืนกล โอเค เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดว่าเลือดเราลดหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีแบบ drop พยาบาลให้อยู่นะครับ มา จะถึงที่หมายแล้วนี่ เจอไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ โอเค จัดไป เราจะต้องฆ่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะแบบ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยกว่าจะตายนะ เราต้องหลบนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะมากัดเราเรื่อยๆนะครับ เราต้องกดหลบนะครับ นี่กดหลบแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้ my god อย่า อย่า เอื้อ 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 นี่แน่ จัดไป จัดไปเพื่อน จัดไป มันจะวิ่งตามเราทุกที่ โอเค มา ปึ๊บ โอเค นี่แน่ เรียกมันมาอีก นี่ไดโนเสาร์เพื่อนรักมาช่วยเราด้วย เราก็ต้องยิงนิดนึงนะครับ ยิงด้วยนะ โอเค จัดไป นี่แน่ นี่แน่ โอเค สวยงามมากนะครับ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็กดเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ เรียกเครื่องบินมารับ โอเค เสร็จสิ้น นี่ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะฮะ โอเค นี่ครับ Mission Complete เสร็จแล้ว เอาละ reward ของรางวัลนี่ไม่รู้มันคืออะไรบ้างนะครับผมสัญลักษณ์ตัวไดโนเสาร์เนี่ย เราจะสะสมแล้วก็เอาไปปลดล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้คือเราสามารถที่จะแบบ ไปสำรวจได้3ครั้งนะครับเอ้ย4ครั้งเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะอ่ะก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆก็ลองกดเข้ามาดูอย่างเช่นตัว quest ตรงนี้นะครับนี่มากดรับของรางวัลได้นะครับผม นี่ครับ เขามีให้เรามากดรับแล้วก็อย่าลืมมากดรับให้เรียบร้อยนะครับส่วนนี้ก็คือจะเป็นภารกิจที่เขาจะให้เราทำไปเรื่อยนะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบปลดล็อกเนี่ยได้ของอะไรมาตรงนี้นะครับคิดว่าก็คงน่าจะได้แบบเป็นตัวไดโนเสาร์มานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าขายของนะครับมีให้เราดูในส่วนของโฆษณาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้กล่องมาแต่ว่าผมยังไม่เคยลองดูเหมือนกันนะว่ามันจะได้อะไรมาบ้างนะครับเนี่ย ดูโฆษณาเอาเงินได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะก็จะเป็นการแบบว่า สร้างรายได้ให้กับตัวเกมเขาด้วยนะครับเวลาที่เราดูโฆษณานะครับประมาณนั้นนะโอเคสำหรับตัวเกมก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการล็อกอินรายวันนะครับว่าจะมีแจกอะไรบ้างนะยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่สนใจเนี่ยโหลดได้เลยลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปเนาะมาแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม